ระวังนะครับ ผมมองว่ามันเป็นการขึ้นเพื่อล่อเม่าเนาะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการเข้ามาอัปเดตราคาแบบเรียลไทม์เนาะเพราะบางทีกราฟเนี่ยมันขึ้นลงแล้วผมก็ไม่สามารถบอกได้ เพราะว่าผมจะมาทำคลิปเนี่ยมันก็วันหนึ่งคลิปหนึ่งนะครับ ก็ใครอยากได้แบบเรียลไทม์ก็เข้ามาในกลุ่ม Open Chat ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop เช่นเคยนะครับ ระวังนะครับ ผมมองว่ามันเป็นการขึ้นเพื่อล่อเม่าเนาะที่ผมได้ทำคลิปไปครั้งที่แล้วว่ามีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาชนในเส้นแนวนี้นะครับ และมีโอกาสที่จะลงไปต่อเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแนวต้านที่ทุกคนทั้งโลกเขาเห็นกันอยู่แล้วนะครับ และมันอาจจะมีโอกาสเด้งลงมาชนตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เป็นการล่อเม่าให้เม่าขึ้นมาดอยเล่นๆนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรามาดูกราฟรายเดือนภาพใหญ่นะครับ ยังคงอยู่ในโซนนี้เนาะสำหรับผมนะ ถ้าเกิดว่า บี ที ซี ยังไม่สามารถปิดทะลุ สี่หมื่นแปดพัน ได้ หรือว่าก็คือตรงเส้นสีฟ้านั่นเอง ก็ยังคงมองเป็นขาลงอยู่เช่นเคยนะครับ และถ้าเกิดว่าเรามาดูในภาพรวม ห้า วันนะครับ Bitcoin ได้มีการขึ้นไปชนตรงเส้นตรงกลางนะครับ แล้วก็เกิดการปฏิเสธราคาขึ้นมา และทิ้งลงมาตรงนี้แล้วปิดข้างล่างเส้นสีแดงนะครับ ทีเนี้ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร ตอนเนี้ยเราไม่ต้องไปสนใจครับ เราแค่ทับมือรอเนาะ การที่ Bitcoin จะขึ้นมาถึงตรงนี้ หรือว่าตรงหรือว่า สี่หมื่น สี่หมื่นห้าร้อย อะไรเนี่ย มันไม่สำคัญเลย มันสำคัญตรงไหนครับ มันสำคัญตรงว่าเราจะไปรอซื้อตรงไหน พอราคามันขึ้นมาแน่นอนครับว่ามันต้องมีการตกแน่นอน และจะเป็นการตกอย่างรุนแรงด้วย ทีเนี้ยเรามารอซื้อตรงไหนได้บ้าง เรามารอซื้อตรงโซนที่ผมเคยทำสีไว้ ตรงนี้ที่ผมบอกนะครับ โดยราคาที่ผมมองว่ามีโอกาสที่จะมาถึงได้เนี่ย ก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน นะครับ ทีเนี้ยไอราคา สามหมื่นหกพัน ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย หรือ สามหมื่นแปดพัน เนี่ย ถามว่าเราซื้อตรงเนี้ยมันต่างกันไหม ถ้าคุณมองในภาพรวมระยะยาวนะ การซื้อราคา สาม ราคาเนี่ย แล้วคุณเก็บเป็นสปอต มันแทบจะไม่ต่างกันเลย บางคนนั้นพยายามจะไปคาดเดาราคามากเกินไปนะครับ เช่น เฮ้ย เราต้องเอาชนะตลาด เราต้องในซื้อในจุดที่ต่ำที่สุด แต่ถามว่าคนที่ซื้อในจุดที่ต่ำที่สุดเนี่ย ก็ยังเคยมีต่ำกว่านั้นถูกไหมครับ และคนที่พยายามจะซื้อในจุดที่ต่ำที่สุด บางคนก็พลาดไม้สำคัญมาแล้ว อย่างที่ผมบอกว่าสำหรับผมเนี่ย โซนสีเหลืองหรือว่าโซนสีเขียวเนี่ย ผมจะเริ่มเก็บสปอตแล้ว ถ้ามันตกลงมาถึง แล้วเรามาลองดูกันบ้างว่า อ่า ถ้าเกิดเราไม่ชัวร์เนาะ เรารอมันตกลงมาก่อนก็ได้ ตกลงมาแรงๆนะ แล้วรอมันดีดขึ้นนะครับ ขึ้นมาอย่างเงี้ย อ่า เราอาจจะค่อยเก็บ spot ก็ได้นะครับ ส่วนสาย future เนี่ยอาจจะต้องแม่นนิดนึงนะครับ เพราะอาจจะมีการล้างพอร์ตได้ เราก็ต้องมาดูที่เส้นแนวต้าน โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ออกมาเตือนเพื่อนๆเฉยๆว่า เขาจะล่อเม่าให้ขึ้นไปดอยข้างบนนะครับ อย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วเลยว่าเขาจะล่อให้เราขึ้นไปซื้อ ให้คิดว่ามันจะกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นขาขึ้นอย่างเต็มตัวเนาะ แล้วก็ให้เราซื้อ พอเราซื้อปุ๊บ โอเค อาจจะกลายเป็นการโดนดอยไปแล้ว ก็ช่วงนี้นะครับ เพื่อนๆต้องระวังเป็นพิเศษเนาะ เพราะมันเป็นการ sideway เป็น falling wedge เนาะ ถามว่าบางคนอะที่ผมเห็นเขาวิเคราะห์มานะ เขาวิเคราะห์มาว่ามันอาจจะเป็นการขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไปดูในสมัยก่อนเนี่ย โอเค ผมไม่ได้เถียงว่า falling wedge แบบเนี้ยมันเป็นรูปแบบที่ถูกต้อง แต่เนี่ย falling wedge บางทีเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นลงก่อนแล้วค่อยขึ้น เพราะว่ามันชนแนวต้านตรงนี้พอดี เห็นไหมครับ ทีเนี้ยถ้าเรามาดูแนวต้านที่เราตีกันไว้ มันอยู่ช่วงไหน มันอยู่ในช่วงราคาประมาณเส้นนี้นะครับ มันอยู่ในช่วงราคาประมาณเท่าไหร่ ประมาณ สามหมื่นหกพัน เนาะ ถามว่ามีโอกาสมาถึงไหม มีโอกาสนะครับ เพราะเรามาดูไส้แท่งเทียนเก่าด้วยเนาะ แท่งเทียนเก่ายังมาถึงตรงนี้ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะเราจะรอได้ถูกจังหวะหรือเปล่า เราก็ต้องค่อนข้างเฝ้ากราฟนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ ถามว่าถ้ามันเบรกตรงนี้ไปได้ ที่มันเป็น falling wedge เนี่ย เราขึ้นไปแล้วปิดแท่งสวยๆเนี่ย โอเค เราอาจจะมีโอกาสที่จะ buy สั้นๆ แบบสั้นๆเลยนะ ตรง สามหมื่นเก้าพันสองร้อย ไปถึงเท่าไหร่ครับ ไปถึง สี่หมื่น ได้ เนาะ แค่เนี้ยเราเล่นแค่นี้ก็ได้ แต่ถามว่าผมเล่นไหมผมก็ยังไม่เล่นนะ คือผมอะถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูจากคลิปที่แล้วเนี่ย คือผมรอมาตั้งแต่ตรงไหน ผมรอมาตั้งแต่ตรงแถวนี้แล้วนะครับ ผมรอมันตกลงมาเนี่ย พอมันมาถึงเป้าหมายผมค่อยเล่นนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ก่อนนะ ให้ระวังไว้นะครับ ว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นค่อนข้างจะ sideway นิดนึงและอาจมีการตกลงมาอีกรอบนะครับ อ๋อ แล้วถ้าถามว่ามันจะกลายเป็นขาขึ้นเต็มตัวเนี่ย มันต้องทะลุราคาเท่าไหร่ ถ้าเรามาลองดูเนี่ย ผมว่าการที่มันจะปิดแท่งขึ้นไปนะครับ แล้วยืนเหนือ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า หรือทะลุขึ้นไปเหนือ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย เนี่ย แล้วปิดแท่งสวยๆเนี่ย โอเค ผมอาจจะมองได้แล้วว่ามันเป็นขาขึ้นเต็มตัว แต่ถามว่าจะเป็นไปได้ไหม ก็อย่างที่บอกนะครับว่าค่อนข้างยากเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.